พลอย ผู้จัดการเบลล่าราณี ลงคลิปเช็คสมาชิกซิป HHK กลับมาเท่ากับสำเร็จ คนสุดท้ายทำกรี๊ดวิน ชวิณ เจียรวนนท์โผล่มาส่งยิ้มละมุน แค่ดูก็เขินแล้ว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซิปที่มีแฟนๆ จับตาไม่น้อยสำหรับซิปฮ่องกงของเบลล่าราณีกับแท็ก HHK กลับมาเท่ากับสำเร็จ ซึ่งก่อนหน้านี้มีภาพของหวานใจหนุ่มวิน ชวิณ เจียรวนนท์มาร่วมซิปด้วยทำเอาหลายคนแอบลุ้นว่าเมื่อไรจะมีรูปคู่หรือโมเมนต์เปิดตัวออกมาให้ได้เห็นชัดเห็นชัดกันหนอ ก่อนที่ล่าสุด 1 มิถุนายน 2567 พี่พลอย ผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าราณี จะออกมาโพสต์คลิปแช็ค HHK กลับมาเท่ากับสำเร็จ เปิดตัวสมาชิกซิปฮ่องกงให้เห็นกันแบบชัดๆ ซึ่งก็มีทั้งครอบครัวและเพื่อนๆ คนสนิทของเบลล่า ก่อนจะมาถึงคนสุดท้ายคือ วินชวิณที่ตอนแรกเอามือปิดหน้า ก่อนค่อยๆ โผล่มาส่งยิ้มสุดละมุน งานนี้ทำเอาแฟนๆ กรี๊ดกันสนั่น โฟกัสกันที่คนสุดท้ายกันรัวๆ ตอนดูก็ลุ้นว่าจะมีคุณวินอยู่ด้วยไหม พอมีจริงๆ ก็ทำเอาฟินกันทั่วหน้า เป็นการเปิดตัวแบบเบาๆ ที่น่ารักกรุบกริบจนแฟนๆ มีอมยิ้ม และแอบเขินไปด้วยเลยทีเดียว